สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere ก็ห่างหายกันไปนานมากๆเลยไม่ว่าจะทั้งการลงคลิปหรือว่าเนื้อหาของเกมนี้ ตามชื่อคลิปครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงสถานที่ทั้งหมดใน The Zone หรือก็คือในเกม Stalker นั่นเอง สำหรับคนที่สงสัยว่าผมไม่ลงคลิป เพราะว่าติดเกมหรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ Fallout London มันก็ออกมาแล้ว Out of Nowhere ต้องแอบไปเล่นมาแล้วแน่ๆเลย ความจริงก็คือยังไม่มีเวลาเล่นเลยครับ แต่ว่าภายในเดือนหน้าจะมีคลิปของเกม Fallout London จากช่องผมแน่นอน ตอนนี้คนดูอาจจะสงสัยว่าหมอนี่จะแพร่มถึง Fallout London ทำไม เออ นั่นสิ เอาล่ะ กลับเข้าเรื่อง สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง Area ต่างๆในเกม Stalker กัน เหตุผลที่ผมทำคลิปนี้ก็เพราะว่าอีกไม่กี่เดือน Stalker 2 ก็กำลังจะปล่อยแล้ว และหนึ่งสิ่งที่ผมสนใจก็คือ ในภาคใหม่นี้จะเอาพื้นที่เก่าๆใส่เข้ามาให้พวกเราหายคิดถึงหรือเปล่า เพราะงั้นคลิปนี้จะทำการเล่าย้อนกลับไปเตือนความทรงจำของพวกเราว่า แต่ละที่ใน The Zone มีอะไรน่าจดจำบ้าง โดยในคลิปนี้จะอ้างอิงจาก map ของเกม Stalker Anomaly และก็จะเรียงตั้งแต่ด้านล่างขึ้นบนก็แล้วกันนะครับ ขอเริ่มกันกับที่แรกอย่างคอร์ดอน สำหรับแฟนเกมนี้จะเรียกว่าที่แห่งนี้คือบ้านหลังที่2ก็คงจะไม่เกินความจริงไป โดยคอร์ดอนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในที่ที่สงบสุขที่สุดใน The Zone เหตุผลหลักๆก็เพราะว่าใน area นี้มันอยู่ติดกับ Military Checkpoint นั่นจะทำให้จะมีทหารคอยลาดตระเวนอยู่บริเวณนี้บ่อยๆ นอกจากนั้นในคอร์ดอนยังมีหมู่บ้านที่ชื่อว่า Rookie Village หรือก็คือหมู่บ้านพวกมือใหม่ ที่จะเป็นที่พักพิงของ stalker มือใหม่ที่จะเข้ามาเผชิญโชคใน The Zone และใกล้ๆกับ Rookie Village ก็มีบังเกอร์ของซีโดโรวิช ไอ้แก่หน้าเลือดที่พร้อมจะเอาเปรียบพวกมือใหม่ในทุกๆทาง เรียกได้ว่าเป็น area สุด iconic ของเกมนี้เลย โดยส่วนตัวผมหวังลึกๆว่าอยากให้มี Rookie Village ในเกม Stalker 2 มากๆ มาเป็น Easter Egg ให้หายคิดถึงก็ยังดี ต่อมาคือ The Swamp ที่แห่งนี้ทำหน้าที่คล้ายๆกับคอร์ดอนเลยครับ โดยมันจะเป็น map แรกที่เราได้เล่นในภาค Clear Sky โดยทางซ้ายล่างของ map ก็จะเป็นที่ตั้งของ faction Clear Sky ที่เป็นอีกหนึ่ง faction ในเกม โดยที่ The Swamp ตามชื่อเลยครับ มันจะมีลักษณะเป็นที่ลุ่มหนองน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ย นี่คือพื้นที่ที่ผมเกลียดที่สุดในเกม แฟนๆ map นี้อย่าเพิ่งเกลียดผมไป เพราะว่าเหตุผลหลักๆที่ผมไม่ชอบ The Swamp มันก็คือ map มันกว้างเกินความจำเป็น และเราก็ไม่สามารถเดินลัดผ่านน้ำได้ ซึ่งเอาจริงๆเราก็ทำได้แหละ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็น area ช่วงต้นเกม ตัวเราก็คงจะไม่มีชุดที่ดีพอที่จะกันกัมมันตรังสีตอนเดินลงน้ำ ทำให้เราต้องเดินตามทางที่ตัวเกมกำหนดไว้ แถมการจะเดินจากมุมหนึ่งไปอีกมุมหนึ่งของ map ก็ใช้เวลาโคตรจะนาน ก็ขอบ่นไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ต่อมาคือ Darkscape Darkscape ก็เป็นอีกหนึ่ง map ในเกมที่หลายๆคนสงสัยว่าถ้า map มันจะกว้างขนาดนี้อย่างน้อยก็น่าจะมีรถให้ขับบ้างเถอะ ซึ่งมันก็ถูกอยู่ส่วนหนึ่งครับ เพราะว่าในตอนแรกนั้น map นี้ถูกออกแบบมาเพื่อเอาไว้ให้ผู้เล่นทำภารกิจไล่ล่าที่จะมีการขับรถไล่ล่ากัน แต่สุดท้ายไอเดียนี้ก็ถูกตัดทิ้งไปใน Build 2571 ของเกม Shadow of Chernobyl ทำให้ตอนนี้มันเป็น area ที่เหลือแค่พื้นที่โล่งๆ พร้อมกับถนนที่ยาวสุดลูกหูลูกตา ต่อมาคือ Garbage ตามชื่อเลยครับ Garbage มันคือที่ทิ้งขยะ โดยเราจะสามารถพบเห็นซากของสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ได้เต็มสถานที่แห่งนี้ นอกจากนั้น Garbage มันยังเป็นเสมือนกับขุมทรัพย์ที่หลอกล่อ stalker มือใหม่ให้เข้ามา เพราะว่ามันคือที่ยอดนิยมในการล่า artifact ทำให้หลายครั้งพวก rookie ก็มักจะมาตายกันที่ Garbage นอกจากนั้นพวก bandit ก็มักจะมาดักเก็บพวก rookie ในที่แห่งนี้ด้วยครับ ต่อมาคือ Agroprom โดยที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่สำคัญต่อเนื้อเรื่องทั้งในภาค Shadow of Chernobyl และภาค Clear Sky โดยจริงๆเวลาพูดถึง Agroprom มันคือการพูดถึงโซนทั้งหมดใน Area นั้น โดยจะแบ่งหลักๆเป็น 3 Area ซึ่งจะมีแถบหนองน้ำ ส่วนของศูนย์วิจัย และโซนโรงงาน และอีกอย่างหนึ่งก็คือใต้ดินของ Agroprom หรือที่เรียกกันว่า Agroprom Underground ที่มีลักษณะเป็นโครงสร้างใต้ดินขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกัน ซึ่งก็น่ากลัวพอๆกับพวกแลบตระกูล X ทั้งหลายเลยครับ ทิ้งท้ายก็คือในเกม Stalker Anomaly Agroprom ก็เป็นฐานของ Faction Military ด้วยครับ ต่อมาคือ Dark Valley ที่แห่งนี้ได้ชื่อมาจากสภาพอากาศแถบนั้น โดยถ้าอ้างอิงจาก Encyclopedia จากภาค Shadow of Chernobyl จะอธิบายว่าที่แห่งนี้มักจะมีบรรยากาศที่มืดมน ถ้าไม่ฝนตกก็มักจะมีหมอกจางๆ stalker ที่เข้ามาในที่แห่งนี้ก็มักจะพบจุดจบอยู่2ทาง ก็คือตายหรือว่าได้ artifact นอกจากนั้นสถานที่ที่น่าสนใจของที่นี่ก็คือ Lab X18 ที่ผมคงไม่ต้องอธิบายว่าบรรยากาศในแลบมันน่าขนลุกแค่ไหน นอกจากนั้นที่แห่งนี้ก็เป็นฐานของ Faction Bandit ด้วยครับ ต่อมาคือ Truck Cemetery เรียกได้ว่าที่แห่งนี้คือสุสานรถที่จะรวมซากยานพาหนะต่างๆที่ถูกทิ้งไว้ใน The Zone มาไว้ที่แห่งนี้ โดยใน map นี้จะเป็นการนำส่วนเดิมจาก map เก่าของภาค Shadow of Chernobyl และ Clear Sky มาต่อเติม เพิ่มขนาด map ให้กว้างขึ้นจนเป็นแบบที่เราเห็นกันในภาค Anomaly ต่อมาก็คือ Rostok หนึ่งในสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดใน The Zone เหตุผลหลักๆก็เพราะว่าที่แห่งนี้ถูกคุมโดยพวกดูตี้ และสถานที่หลักๆในที่แห่งนี้ก็คือ The Bar ที่เสมือนเป็นแหล่งรวมตัวเล็กๆของพวก stalker ใน The Zone แต่ว่าที่พูดมาทั้งหมดมันคือโซนฝั่งตะวันออกของ Rostok นะครับ ในด้านของโซนฝั่งตะวันตกของ Rostok จะถูกเรียกกันว่า Wild Territory ที่จะเป็นฝั่งที่ไม่มีการควบคุมจากพวกดูตี้ ทำให้พื้นที่ส่วนมากตรงนั้นจะเป็นแหล่งการยิงปะทะกันของพวก stalker ทั่วไปกับพวก Mercenary ซะมากกว่า แต่ถึงแม้ว่าโซนตะวันตกจะอันตรายแค่ไหน แต่ Rostok ก็ยังถือว่าปลอดภัยมากกว่าส่วนอื่นๆของ The Zone อยู่ดี ต่อมาก็คือยันท่า โดยที่แห่งนี้ได้ชื่อมาจากทะเลสาบยันท่าที่เคยมีอยู่ แต่ว่าภายหลังก็ถูกสิ่งปลูกสร้างเข้ามาแย่งพื้นที่ไปหมด ที่แห่งนี้จะมีจุดที่ต้องระวังก็คือ Lab X16 ที่อยู่ใต้ดินของยันท่า ที่ถ้าหาก stalker ที่ไม่มีเครื่องป้องกันเข้าไปใกล้ ก็จะโดนล้างสมองและกลายเป็นซอมบี้ stalker ในที่สุด ต่อมาคือ Army Warehouse โดยที่แห่งนี้ถือเป็นโซนที่ค่อนข้างอันตรายพอสมควร เพราะที่ตรงนี้เป็นจุดปะทะกันของ 3 faction ก็คือพวก Duty Freedom และพวก Mercenary โดยฐานของ Freedom จะอยู่ทางตะวันออกของ Army Warehouse นอกจากที่พวกนี้จะต้องรับมือกับพวก Duty แล้ว ทางตอนเหนือของ Area นี้เป็นที่ที่ถูกเรียกว่า The Barrier ที่เป็นทางเชื่อมต่อไปที่ Radar Station ซึ่งก็เป็นจุดที่พวก Freedom ใช้ในการต่อสู้กับพวก Monolith ที่มาจาก Radar Station นั่นเองครับ ต่อมาก็คือ Dead City ที่แห่งนี้เป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นในยุคของโซเวียต และก็ถูกทิ้งร้างในเวลาต่อมา จนในที่สุดพวก Mercenary ก็ได้เข้ามายึดที่แห่งนี้และใช้เป็นฐานปฏิบัติการหลัก จุดเด่นของที่นี่ก็น่าจะเป็นรูปปั้นของเลนินที่อยู่ตรงกลางของเมือง โดยจริงๆแล้ว Dead City จะอยู่ในภาค Shadow of Chernobyl แต่ว่าสุดท้ายก็โดนตัดออกไป ต่อมาคือ Radar หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Brain Scorcher โดยที่แห่งนี้มันก็คือสถานที่ที่เป็นแหล่งของ Brain Scorcher นั่นเองครับ โดยตัวเครื่องมันอยู่ภายในแลบของที่แห่งนี้อย่าง Lab X10 โดยสถานที่แห่งนี้ถูกควบคุมโดยพวกโมโนลิธ โดยมีจุดมุ่งหมายเดียวนั้นก็คือ ป้องกันไม่ให้ใครเข้าไปปิด Brain Scorcher ซึ่งหากมี stalker หลงเข้าไปในที่แห่งนี้ได้ ถ้าหากไม่มีการป้องกัน ถ้าเกิดไม่โดนพวกโมโนลิธยิง ก็จะโดนคลื่นที่ปล่อยมาจาก Brain Scorcher ล้างสมอง และก็กลายเป็นพวกโมโนลิธไปตามระเบียบ ต่อมาคือ Red Forest หนึ่งในสถานที่ที่ผมรักและก็เกลียดที่สุดในเวลาเดียวกัน โดยที่แห่งนี้มันได้ชื่อมาจากการที่เป็นป่าที่อยู่บริเวณใกล้ๆกับโรงไฟฟ้าเชอร์โนบิล และสีของมันที่เป็นสีน้ำตาลแดง เกิดมาจากผลกระทบตอนเกิดเหตุการณ์โรงไฟฟ้าระเบิด ที่ทำให้ต้นไม้ดูดซับกัมมันตรังสีและตายลง จนทำให้มีสีแบบที่เราเห็น โดยก็มีช่วงหนึ่งที่ Red Forest เกือบครึ่งไม่สามารถเดินทางผ่านได้ เพราะว่าผลกระทบจาก Brain Scorcher นั่นเอง เหตุผลส่วนตัวที่ผมชอบ Red Forest ก็คือ มันคือหนึ่งในจุดที่ต่อสู้สนุกมากๆครับ แต่ว่ามันก็อันตรายมากเช่นกัน ส่วนเหตุผลที่ทำให้ผมเกลียดมันมากก็คือ เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ต่อมาคือ Limansk โดยที่แห่งนี้เป็นจุดในช่วงใกล้จบเกมของภาค Clear Sky สถานที่แห่งนี้ได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมของเมืองเคียฟในช่วงปี 1950 โดยที่แห่งนี้มีลักษณะเป็นเมืองมากที่สุด พอๆกับปริปยัต โดยมันใกล้กับโรงพยาบาลแถมยังมีสนามเด็กเล่นภายในเมืองอีกด้วย ซึ่งในเกมก็โดนพวกโมโนลิธยึดไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาคือ Deserted Hospital พูดง่ายๆมันก็คือโรงพยาบาลนั่นแหละครับ ซึ่งไม่แน่ใจว่าได้อ้างอิงมาจากโรงพยาบาลในโลกจริงหรือเปล่า แต่ว่าในเกมที่แห่งนี้คือโรงพยาบาลของเมืองลีมังส์ โดยในเกมหลักจะมีแค่ภาค Clear Sky เท่านั้นที่เราจะมาที่แห่งนี้ได้ และจะเป็นแมปสุดท้ายที่เราได้เล่นก่อนจะเป็น Point of No Return ก่อนจะเข้าไปในช่วงท้ายเกม ต่อมาคือจูปิเตอร์ โดยที่แห่งนี้จะเป็น area ที่เราเล่นได้แค่ในภาค Call of Pripyat ซึ่งตัวของมันจะเป็นพื้นที่ที่กว้างมากๆ และจะมีสถานที่ที่น่าสนใจอยู่หลากหลายที่ อย่างเช่น Yanov Station ที่เป็นสถานีรถไฟที่พวก stalker ทั้งหลายมารวมตัวกัน เสมือนเป็นโซนปลอดภัยของที่แห่งนี้ และชื่อจูปิเตอร์ของมันก็ได้มาจาก Jupiter Factory โรงงานที่อยู่ในที่แห่งนี้ ซึ่งภายหลัง stalker ก็เรียกกันแค่จูปิเตอร์เฉยๆ ต่อมาคือซาตอน ที่แห่งนี้เป็น area เริ่มเกมของภาค Call of Pripyat โดยก็เป็นสถานที่ที่ตัวเอกต้องไปตามหา Black Box ของเฮลิคอปเตอร์ Stingray นั่นเอง จุดที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นซากเรือ Skadov ที่ถูกใช้เป็นทั้งจุดพักและบาร์ ซึ่งเป็นโซนปลอดภัยสำหรับ stalker ที่เดินทางมาที่แห่งนี้ ต่อมาคือพริปยัตหนึ่งในที่อันตรายที่สุดใน The Zone โดยที่แห่งนี้ก็อ้างอิงมาจากเมืองจริงๆที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เชอร์โนบิล ซึ่งพริปยัตมันก็เป็นเมืองที่รองรับของผู้คนที่ส่วนมากทำงานที่โรงไฟฟ้านั่นเองครับ โดยในเกมที่แห่งนี้คือโซนที่เป็นจุด late game ทำให้มันชุกชุมไปด้วยพวก mutant และพวก Monolith นอกจากนั้นภายใต้เมืองพริปยัตยังเป็นที่ตั้งของ Lab X8 ด้วยครับ มาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วอย่าง Chernobyl Nuclear Power Plant หรือว่าเรียกแบบย่อว่า CNPP โดยที่แห่งนี้ก็อ้างอิงมาจากโรงไฟฟ้าในชีวิตจริงเลยครับ ซึ่งในเกมที่แห่งนี้จะถูกใช้เป็นด่านสุดท้ายของเกม 2 ภาค นั่นก็คือภาค Shadow of Chernobyl และภาค Clear Sky ซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้ที่แห่งนี้มันคือที่ที่อันตรายที่สุดใน The Zone เหตุนั้นก็เพราะว่าค่ากัมมันตรังสีที่เข้มข้นที่สุด บวกกับที่แห่งนี้เต็มไปด้วยมอนอลิธที่ยึดทั้งโรงไฟฟ้าไว้ ว่ากันว่ามีแค่ stalker ไม่กี่คนที่เดินทางมาถึง CNPP ได้ และก็มีแค่ไม่กี่คนที่สามารถออกมาได้เช่นกัน จุดเด่นเดียวของที่แห่งนี้ก็คือ Sarcophagus ที่เป็นที่ตั้งของ Wish Granter Anomaly ที่เป็นเรื่องเล่าขานกันใน The Zone ว่าสามารถให้พรได้ทุกอย่างดังปรารถนา เป็นเรื่องเล่าที่ทำให้มี stalker มากมายหลั่งไหลเข้ามาที่ The Zone นั่นเอง แถมกันสำหรับที่สุดท้ายอย่าง Generator ซึ่งที่แห่งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ถูกตัดไปในภาค Shadow of Chernobyl ซึ่งใน Anomaly ก็มีการใส่เข้ามาพร้อมกับมีภารกิจให้ทำในจุดนี้ด้วย ส่วนสถานที่เด่นๆก็น่าจะเป็นซุ้มแปลกๆที่ผมก็มองว่าสวยดี ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ บอกตามตรงว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย ก็ขอบคุณทุกคนที่รอดูคลิปจากช่องผม ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้การทำช่องต่อๆไป ส่วนใครชอบแบบไหนเป็นพิเศษก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ